โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาในเกม Little Fighter 2 นะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่น stage 1เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ stage 2 กันเลยครับ ไปกันเลย นี่แน่ โอ้ยอย่าพึ่ง โอ้ <laughs> อุตส่าห์กระโดดหลบแล้วเชียว มูฟ นี่แน่ นี่หมัดน้ำแข็ง โอเค โอ้ย นี่ มา โอเค เอา ตอนนี้เรามีพรรคพวกอยู่5คนนะครับ โอ้ย อีกแล้ว เสกดาบใหม่ โอเค 8ตัว หมัดน้ำแข็ง เอาดาบน้ำแข็งไป นี่ไง ข้างหลังไหวไหม โอ้ย โอ้ย พลังเวทหมด โอ้ย ดาบฆ่า นี่ไง เรียบร้อยครับ โอเค ได้เวลาละ ฟิวชั่นเลย โอ้ย ยังฟิวชั่นไม่ได้ มา ฟิวชั่นแล้วโหด โอเค ด้านหลังเคลียร์แล้ว เหลือข้างหน้า เรียบร้อย โอ้โห ข้างหน้า พลังขึ้นเตา เฮ้ย นี่ ดาบน้ำแข็งไป นี่ไง โอเคเรียบร้อยครับไปกันเลย stage ที่4แล้ว2-4แล้ว ด่านแรกๆยังไม่ยากนะครับเดี๋ยวเริ่ม stage ที่3มันจะเริ่มยากละ อันนี้ถือว่า warm นิ้วไปก่อน ระเบิดทีนึงแล้วกัน อีกรอบนึง <laughs> นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเค นี่นี่นี่ ฟันฟันฟัน นี่ โอเค มาคนเดียวน่าจะอยู่ โอ้โหดาบฆ่าเอามานี่ ตายไหม เมื่อกี้อวดดีไปหน่อยล่วงเลย ไป เออ โอ๊ยแยกร่างตอนนี้โอ้โห เวลาสำคัญด้วย เออ ดีนะมีดาบน้ำแข็งอยู่ เอา โอ้ตัวดาบช่วยเราได้เยอะเลยครับ โอ้ฟิวชั่นอีกได้ไหมเนี่ย คำนวณเวลาผิด ไม่เป็นไรน่าจะไหว หมาน้ำแข็ง ฟิวชั่นเถอะ มา ทันเวลาพอดี นี่แน่ เออ โอ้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  แย่ละ โอ้ย เพื่อนเราน็อกไปแล้วอะ มาเหลือผมคนเดียว โอเค3คน ตัวสุดท้าย ของงามๆสักทีนึง เรียบร้อยไหม รอดคนเดียวอีกแล้ว แต่รอบนี้ค่าไม่เยอะฮะโอเคครับ stage ที่2เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อ stage ที่3กันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ